10อันดับ The Movie โดเรมอนที่สนุกที่สุดครับ บอกก่อนเลยว่านี่เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี The Movie ไหนเป็นหนึ่งในดวงใจเนี่ย เม้นมาใต้คลิปได้เลยครับ อันดับ 10 โดเรมอน The Movie ตอนตะลุยแดนเวทมนต์เมื่อโนบิตะช่วงนี้เขาเพ้อถึงเรื่องเวทมนต์ครับ ถ้าเกิดว่าโลกนี้เป็นโลกเวทมนต์ก็คงจะดีครับ แต่ว่า <laughs> รูปปั้นโดเรมอนและรูปปั้นเราเนี่ยมันมาจากไหนวะเนี่ย มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย และใครสร้างมันมา พวกโนบิตะจึงเอามันกลับบ้านครับ พอตกดึกเนี่ย เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ เมื่อพวกเจ้าหินพวกนั้นเนี่ยมันขยับเข้ามาในบ้านเฉยเลยครับ อะไรกันเนี่ย เอาซะโนบิตะเนี่ยเขาหลอนเลยครับ โดเรมอนเนี่ยจึงพารูปปั้นพวกนี้เนี่ยออกไปข้างนอก โนบิตะจึงมีความคิดอะไรแปลกๆครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตู้โทรศัพท์สมมุติเนี่ยเปลี่ยนโลกนี้ให้กลายเป็นโลกเวทมนต์ล่ะ เออใช่ แล้วทั้งสองเนี่ยก็ทำการโทรศัพท์เลยครับ เช้าวันต่อมาโลกแห่งนี้ได้กลายเป็นโลกเวทมนต์ไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าโนบิตะก็เลียนอ่อนที่สุดอยู่ดี มีอยู่วันหนึ่งครับที่พวกโดเรมอนนั้นได้พบกับแมวประหลาดที่ทำร้ายไจแอนท์และซึเนโอะครับ พวกโดเรมอนเนี่ยจึงขอความช่วยเหลือจากครอบครัวมันเงสึซึ่งนี่ทำให้โดเรมอนได้ทราบเหตุการณ์ที่พวกปีศาจร้ายเนี่ยจะบุกมาโจมตีโลกครับ แต่ว่าพวกโดเรมอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับ พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยอยู่ดีๆครับก็มีแมวประหลาดเนี่ยโผล่มาที่บ้านโนบิตะ แต่ว่าแมวตัวนี้กำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่างครับ จริงแล้วเนี่ยแมวตัวนั้นก็คือมิยุโกะลูกสาวของดรมันเงสึนั่นเองครับที่บอกว่าพ่อของตนนั้นโดนเจ้าพวกปีศาจนั้นจับตัวไปแล้วล่ะครับด้วยความเป็นคนดีของโนบิตะจึงอาสาไปช่วยที่ดาวปีศาจและก็เกิดการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการพร้อมกับปริศนารูปปั้นโดเรมอนที่อยู่ในช่วงแรกครับว่ามันคืออะไร แบบนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับ อันดับ 9 โดเรมอน The Movie ตอนโนบิตะผจญภัยกองทัพหุ่นเหล็ก เมื่อโนบิตะไปพบกับลูกบอลประหลาดที่ขั้วโลกเหนือครับ ซึ่งนี่เป็นเครื่องมือเรียกชิ้นส่วนประกอบหุ่นยนต์ยักษ์เจ๋งไปเลย และได้พบกับหญิงสาวปริศนาที่ชื่อว่าลิลูลู ซึ่งลิลูลูนั้นเป็นเจ้าของหุ่นยนต์ตัวนี้ มาเพื่อล่ามนุษย์ไปเป็นทาสที่ดาวของตนครับ และพวกโดเรมอนจะต้องกอบกู้โลกเพื่อให้กลับมาสงบสุขได้หรือไม่ หาชม The Movie นี้ได้เลยครับ อันดับ 8 โดเรมอน The Movie ตอนตะลุยอาหรับลาตีเมื่อพวกโดเรมอนใช้รองเท้าวิเศษในการเข้าไปสมุดภาพนิทานครับ ที่เรื่องราวเนี่ยมันเกิดที่ว่าพวกแจ้นนั้นเนี่ยกลับเอาหนังสือนิทานเนี่ยมาปนกันมั่วซั่วตัวเหลไปหมดเลยครับทำให้เรื่องราวด้านในเนี่ยมันมั่วซั่วตามไปด้วย ทางด้านของชิซุกะนั้นชักจะไม่สนุกแล้วละครับ จึงขอตัวกลับก่อนแต่ว่ากลับไปชนเข้ากับอะไรบางอย่างครับ จนทำให้ตกลงมา เมื่อโนบิตะขึ้นมาจากหนังสือภาพเนี่ยก็พบว่าชิซุกะนั้นยังไม่กลับมาจากหนังสือภาพเลยครับ จึงกล่าวว่าจะไปช่วยแต่ว่าคุณแม่กลับมาเผาหนังสือหมดเลยละครับ เพราะว่ามันรกเหลือเกิน งานนี้ทีมงานโดเรมอนต้องออกผจญภัยในโลกของอาหรับลาตี ทั้งมีคนดีคนไม่ดี และเมืองทองคำปริศนาในตำนานครับ บอกเลยว่า The Movie นี้สนุกมากๆเลย อันดับ 7 โดเรมอน The Movie ตอน 3 อัศวินในจินตนาการ คืนหนึ่งโนบิตะได้ฝันว่าตัวเองนั้นอยู่ในโลกของเทพนิยายแฟนซีครับ เป็นอัศวินที่เก่งกาจกว่าใครๆ แต่ว่าพอมาถึงฉากสำคัญเนี่ยเขาต้องตื่นทุกทีเลยครับอะไรกันเนี่ยเซ็งชิบหายเลย จึงขอร้องให้โดเรมอนเนี่ยหาของวิเศษเนี่ยที่ทำให้ฝันดีๆมาให้หน่อยครับซึ่งโดเรมอนก็หยิบนี่มาเลย เครื่องเซตความฝันตามอารมณ์มีความสามารถทำให้ความฝันตามที่ผู้ใช้ต้องการได้ครับ และสามารถดูและควบคุมความฝันของคนอื่นได้โนบิตะได้เลือกเรื่องที่อยากจะฝันได้อยู่สักพักใหญ่ครับ จนมาจบที่เรื่องนี้เลยครับสามอัศวินในจินตนาการ ที่โนบิตะนั้นได้ไปผจญภัยในสงคราม ชิงดาบปราบมังกรและปะทะกับจอมมารโอโดโรมุครับโนบิตะจะผ่านเกมนี้ได้หรือไม่ ติดตามชมใน The Movie นี้ได้เลยครับอันดับ 6 โดเรมอน The Movie ตอนตำนานสุริยกษัตริย์ โดเรมอนได้ใช้อุปกรณ์เวทีสารพัดนึก เพื่อให้พวกโนบิตะได้ซ้อมแสดงละครเวทีก่อนจะถึงวันแสดงครับ แต่ทว่าเกิดขัดแย้งกันเองครับ จึงเลิกซ้อมไปก่อน แต่ว่าไจแอนท์เอาอุปกรณ์เวทีสารพัดนึกไปด้วยโดเรมอนจึงใช้ช่องกาลเวลากับโมจิกดักกาลเวลา เพื่อเอาของวิเศษนั้นคืนมาครับ แต่ว่าเกิดเหตุขัดข้องครับทำให้กาลเวลาไปโผล่ที่อาณาจักรยามานะครับทำให้โนบิตะได้พบกับเจ้าชายทีโอที่หน้าตาเหมือนกับโนบิตะแทบจะดูไม่ออกกันเลยครับ ทั้งคู่เนี่ยได้ตกลงกันว่าจะสลับตัวกันให้โนบิตะไปเป็นทีโอส่วนทีโอเนี่ยไปเป็นโนบิตะครับ ต่อมาพวกโนบิตะเนี่ยได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเลดีน่าครับแม่มดที่ชั่วร้ายใช้เวทมนต์ดำเนี่ยทำให้เกิดปัญหาต่อเมืองมายานะมากมายเลยครับ แต่แล้วก็เกิดปัญหาจนได้ครับ เมื่อเลดีน่านั้นได้จับตัวคุคุเพื่อนสนิทของทีโอไปไว้ในวิหารแห่งความมืดครับทีโอต้องตามไปช่วยคุคุเพียงลำพัง แต่หารู้ไหมว่านั่นเป็นกับดักของเลดีน่าที่จะใช้ทีโอเป็นเครื่องมือสังเวยในพิธีบูชายัญครับโนบิตะและผองเพื่อนจึงเดินทางไปวิหารแห่งความมืด เพื่อช่วยทีโอได้หรือไม่ต้องติดตามชมใน The Movie นี้เลยครับ อันดับ 5 โดเรมอน The Movie ตอนโนบิตะมหัศจรรย์ดินแดนแห่งสายลม เมื่อโนบิตะพบกับใต้ฝุ่นน้อยปริศนาครับโนบิตะจึงเอาร่างนั้นเนี่ยไปใส่กับตุ๊กตาครับและตั้งชื่อให้ว่าฟูโกะพร้อมกับหาที่อยู่ให้กับฟูโกะครับซึ่งเจอกับหมู่บ้านที่ใช้สายลมในการดำเนินชีวิตประจำวัน แถมซึเนโอะนั้นก็โดนหมาป่าเข้าสิงร่างอีกและกลายเป็นหัวหน้าเผ่าสลาตันไปเฉยเลยครับ โดยการจับตัวฟูโกะเนี่ยไปปลุกคืนชีพมังกรมาฟูก้าครับ และพวกโดเรมอนนั้นจะหยุดแผนการนี้ได้หรือไม่ ไปหารับชมกันเองแล้วกันครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆเลย อันดับ 4 โดเรมอน The Movie ตอนโนบิตะท่องอาณาจักรห้องเหมียว เมื่อโนบิตะนั้นตามเก็บลูกเบสบอลที่หล่นลงไปในแม่น้ำครับ ซึ่งพบกับสุนัขตัวหนึ่ง แล้วช่วยขึ้นมาจากในน้ำครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ตามโนบิตะมาตลอดเลยครับ จนโนบิตะเนี่ยตัดสินใจจะแอบเลี้ยงมันไว้ครับ โนบิตะจึงตั้งชื่อมันว่าอีจิ พอเวลาผ่านไปเนี่ยโนบิตะต้องรับภาระหนักมากขึ้นครับเพราะต้องเลี้ยงแมวเพิ่มอีก 3 ตัว และพวกหมาจรจัดอีกมากมายเลยครับ โนบิตะจึงตัดสินใจพาพวกมันเนี่ยไปอยู่ที่ที่ไม่มีมนุษย์อยู่ครับ ไปในโลกเมื่อ 300 ล้านปีก่อน แล้วตัดสินใจ ใช้ปืนรังสีวิวัฒนาการกับเอจิเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่รอดได้ครับพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยพวกโนบิตะตัดสินใจไปเยี่ยมอิจิอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่า time machine นั้นเกิดขัดข้องครับทำให้โนบิตะนั้นไปโผล่อีก 1,000 ปีให้หลังโนบิตะได้พบกับเฮจิที่หน้าตาคล้ายอิจิมากเหลือเกินเฮจิได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับความลับของเนโกเจอแลนด์ครับที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้พ่อแม่ของตนเนี่ยและเพื่อนๆเนี่ยต่างหายตัวไปครับพวกโนบิตะจึงร่วมมือกับเฮจิเพื่อสืบค้นความลับที่อยู่เบื้องหลังของเนโกเจอแลนด์ครับว่ามันคืออะไรกันแน่ไปติดตามชมเอาเองละกันครับบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยอันดับ3 Doraemon The Movie ตอนไดโนเสาร์ของโนบิตะโนบิตะรู้สึกเจ็บใจที่ซึเนโอะนั้นไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยดูฟอสซิลเล็บไดโนเสาร์แบบชัดๆครับและเผลอหลุดปากประกาศต่อหน้าพวกซึเนโอะว่าจะขุดฟอสซิลไดโนเสาร์เนี่ยมาให้ดูเป็นขวัญตาครับดังนั้นเนี่ยโนบิตะจึงตั้งใจจะพึ่งพากำลังของตัวเองครับโดยการไปขุดหาฟอสซิลไดโนเสาร์เนี่ยตามสถานที่ต่างๆครับและในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ได้ขุดพบหินประหลาดครับโดยเชื่อว่ามันเป็นไข่ของไดโนเสาร์แน่นอนเลยเมื่อนำกลับบ้านไปโดเรมอนก็เอาผ้าคลุมกาลเวลาเนี่ยออกมาใช้ครับเพื่อย้อนเวลาให้สภาพไข่นั้นกลับคืนเหมือนเดิมในอดีตครับและไข่นั้นก็ฟักออกมาเป็นไดโนเสาร์จริงๆด้วยครับพันธุ์ฟูตาบะซูซูกิครับโนบิตะจึงตั้งชื่อให้ไดโนเสาร์ตัวนี้ว่าพีซูเกะครับแต่ทว่าเมื่อเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยพีซูเกะนั้นกลับตัวใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเลยครับจนไม่สามารถเลี้ยงไว้ในบ้านได้อีกต่อไปครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีบุรุษชุดดำเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาครับเขาบอกกับโนบิตะว่าจะขอซื้อพีซูเกะได้ไหมแต่ว่าโนบิตะยืนการว่าไม่ยอมขายครับเมื่อบุรุษชุดดำกลับไปโนบิตะจึงตัดสินใจจะเอาพีซูเกะเนี่ยกลับไว้ที่โลกดึกดำบรรพ์ครับหลายวันต่อมาโนบิตะสุดจะอดกลั้นครับเนื่องจากไม่มีใครเนี่ยยอมเชื่อเขาว่าโนบิตะเนี่ยเขาเลี้ยงไดโนเสาร์ไว้จริงๆเขาเลยขอร้องให้โดเรมอนเนี่ยเอาทีวีกาลเวลาออกมาให้ทีนึงซึ่งนี่ก็ทำให้พวกซึเนโอะนั้นได้เห็นพีซุเกะเนี่ยอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ครับก็พบว่าพีซุเกะนั้นไม่สามารถเข้ากับไดโนเสาร์ตัวอื่นได้ครับที่จริงแล้วพวกโนบิตะนั้นพาพีซุเกะเนี่ยไปส่งที่แถบอเมริกาเหนือครับซึ่งนั่นไม่ใช่ถิ่นกำเนิดไดโนเสาร์พันธุ์ฟุตบะซูซูกิครับเมื่อได้ยินดังนั้นแล้วโนบิตะจึงรีบขอร้องให้โดเรมอนเนี่ยนั่ง time machine ไปพาพีซุเกะเนี่ยกลับมาทันทีครับด้วยเหตุนี้โนบิตะต้องออกเดินทางผจญภัยในโลกดึกดำบรรพ์ต่อสู้กับพวกวายไลท์ชุดดำซึ่งเป็นนักล่าไดโนเสาร์ที่คอยจ้องจะจับพีซุเกะไปเป็นสัตว์เลี้ยงของอภิมหาเศรษฐีในโลกอนาคตครับและเขาจะพาพีซุเกะเนี่ยไปส่งญี่ปุ่นได้หรือไม่ติดตามชมใน The Movie นี้ได้เลยครับอันดับ2 Doraemon The Movie ตอนบุกอาณาจักรเมฆเมื่อโนบิตะนั้นเขาเพ้อว่าโลกของสวรรค์เนี่ยมีอยู่จริงครับทำให้อาจารย์และเพื่อนนักเรียนเนี่ยต่างพากันหัวเราะเยาะกันเลยว่าเฮ้ยอันนี้เพ้อเจ้อเหลือเกินหลังจากนั้นเนี่ยโนบิตะเนี่ยก็ไปสืบค้นเลยครับว่าสวรรค์นั้นมันต้องมีอยู่จริงแน่นอนแต่ว่าโดเรมอนนั้นก็บอกว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกดูทางทีวีก็ได้มันไม่มีหรอกไอ้เพ้อเจ้อ หลังจากนั้นเนี่ยโนบิตะก็ไม่ยอมเชื่อโดเรมอนเลยครับ เขาพยายามหาสวรรค์ได้ด้วยตัวเอง โดยการใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่เนี่ยบินขึ้นบนท้องฟ้าครับ แต่ว่าอยู่ดีๆครับคอปเตอร์ไม้ไผ่นั้นก็ดันแบตหมดขึ้นมาเฉยเลยครับ แต่ว่าดีครับที่มีเมฆเนี่ยมารับเขาไว้ทันครับ แต่ว่าเฮ้ยผีก้อนเมฆมาแล้ว ที่ไหนได้เป็นโดเรมอนเฉยเลยครับ ซึ่งโดเรมอนนั้นใช้ของวิเศษครับในการสร้างเมฆเนี่ยมาเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ แทนที่จะไปหาสวรรค์ครับทำไมเราไม่สร้างขึ้นมากันเองกันล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยโดเรมอนก็พาทุกคนเนี่ยมาสร้างอาณาจักรไว้สวยงามเลยครับแหมน่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจมาก แต่ว่าอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดครับ ที่โนบิตะเนี่ยต้องพบเจอกับเด็กปริศนา แล้วอยู่ดีๆครับ เด็กคนนั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เมื่อพวกโนบิตะนั้นเจอกับชาวสวรรค์ตัวเป็นๆเลยครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงติดตามชมใน The Movie นี้ได้เลยครับ บุกอาณาจักรเมฆอันดับหนึ่งโดเรมอน The Movie ตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ วันหนึ่งเนี่ยโนบิตะได้ขุดพบฟอสซิลและมั่นใจว่ามันต้องเป็นไข่ไดโนเสาร์แน่นอนเลยครับ จึงใช้ผ้าคลุมกาลเวลาของโดเรมอนเนี่ยฟักไข่ตัวนั้นออกมาเป็นไดโนเสาร์2ตัวครับ และเป็นพันธุ์ใหม่ซะด้วยโนบิตะจึงตั้งชื่อมันว่าคิวผู้ขี้แย และมิวผู้ร่าเริงครับ ซึ่งข่าวนี้ลำบากพวกโดเรมอนอีกแล้วครับ ที่ต้องพาเจ้า2ตัวนี้เนี่ยกลับไปยังโลกเมื่อ 66 ล้านปีก่อนครับ เพื่อนำคิวและมิวเนี่ยกลับคืนสู่ในยุคเดิม และออกตามหาเพื่อนๆของเจ้าสองตัวนี้ครับ และศัตรูตัวใหม่ที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ได้ เหตุการณ์ที่ชวนพิศวงได้บังเกิดขึ้นมาแล้วครับ และนี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นครับ มี The Movie ไหนที่โดนใจเนี่ย หรือว่าชอบ The Movie อันนั้นเนี่ย พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ <laughs> ช่วยกดไลค์แล้วกันครับ